เองไหมเนี่ย
ไปเองครับ
ขายเองด้วยแล้วเป็นเจ้าของด้วยไหม
ครับ
โอ้เป็นเจ้าของด้วยเหรอ ยึดหรือยังยึดหน้าที่พ่อหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ ก็คือยึดหน้าที่พ่อหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ แล้วทำมานานยังครับ
นาน
ทำมานานแล้ว
ครับ
โอ้ ยึดตำแหน่งเลยไหม
ตลก
อะไรนะ ทำมากี่ปีนะ หลายปีแล้วมั้ง
ครับตลกปี
แค่2 ปี <laughs> เพิ่งยึดมาได้2 ปีใช่ไหมแต่พ่อทำมานานแล้วนะ
ครับ
โอ้เพิ่งยึดมาได้2 ปีใช่ไหมโอเคเลย
เตียวคุณเรื่องอะไรอ่ะหมูอะไรอ่ะ
โอ้ พี่ติวบอกว่าพี่ติวเป็นเจ้าของโครงการซึ่งยึดมา2 ปีแล้ว
อย่าไปเชื่อ
วันนี้เราอยู่ที่บ้านเดี่ยว เกาะจันนะคะอำเภอเกาะจันจังหวัดชลบุรีนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ จะเห็นว่าของเราใช้เป็นหลังคาแผ่นเรียบนะคะ แล้วก็ของแถมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าวันนี้ช่างทำอะไรกันนะคะ หลังนี้ก็เป็นหลังที่3นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ช่าง กำลัง ถากหญ้านะคะ ปรับปรุงนะคะ เพื่อที่จะ ทำบ้านหลังที่3กันนะคะ ถากเองเลยเหรอ ฮัลโหล สวัสดีค่ะช่างเดช ทำอะไรคะน่ะ
ทำโครงหลังคาลงรถครับ
โอ้ต่อหลังคาลงรถ
หญ้าเต็ม
ช่างก็กำลังต่อหลังคาลงรถ อันนี้คือวัดก่อนเนาะ หัวระดับ
ก่อนดีครับ
นี่ก็เป็นช่างประจำโครงการนะคะ เดี๋ยวจะทำหลังคาลงจอดรถนะคะ แล้วก็ clearing นะคะ clearing พื้นที่บ้านนะคะ อันนี้ก็คนขยันของเรานะน้องนิวตันนะ นิวตันครับ
กวาด
ครับ
ไปกวาดที่ไหนดี
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ถือมาไว้ก่อนเนาะ
ถือไว้ก่อนเผื่อใครใช้
เผื่อใครใช้ใช่ไหม
ดูหญ้านี่เต็มเลย
โอ้
เอามาติว
นี่ก็เป็นบ้านเดี่ยวของเรานะคะ
ไอ้จ๋อมา
จะเห็นว่านะคะ ตรงนี้ก็มีทั้งหมด3หลังนะคะ ตรงนี้3หลัง หลังที่2ยังว่างอยู่นะคะ พิกัดนี้อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ นี่ก็จะเป็น คนขยันของเรา กำลังถากหญ้าน้องติ้วอย่าไปเหยียบไม้กวาดนะครับลูก อย่าไปเหยียบนะครับ เอาไปไว้ที่รถนะลูก
หญ้านี่เต็มเลย
นี่ก็จะเป็นคนขยันของเรา สวัสดีค่ะ คนอย่างเราก็ถากหญ้าและ clearing นะคะ เดี๋ยวเราจะเอา แมคโครนะคะมา clearing นะ สำหรับบริเวณบ้านหลังที่3ของเรานะคะ
ไก่จากไหนอ่ะ
นี่ก็จะเห็นการทำงานของช่างนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศสดๆเลย ว่าไงครับลูก
ไก่มาจากไหนอ่ะ
จะไม่ไก่เหรอ
ครับ
โอ้โห
เหมือนเป๊ะเลย
เหมือนไหม ไหนลองตั้งดิไหนลองตั้งดิ
ขาแข้งหัวหมู
ทรงดีป่ะ แล้วเสริมจมูกหมูไปหน่อยเนาะ
ครับครับ
จะเสริมจมูกหมูไปหน่อย
ครับผม
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของบ้านเดี่ยวหลังที่3ของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะทำการ clearing นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาแมคโครนะคะมา clearing นะคะ บ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ จะบอกว่า ก็เดี๋ยวทำลง
clearing ไปแล้ว ยากขึ้น
อะไรนะคะอ๋อ clearing ไปแล้วใช่ไหมคะ อันนี้พี่กรณ์ก็บอกว่า clearing ไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอดีหญ้ามันขึ้นอีกรอบหนึ่งนะคะ
เดี๋ยว
โครงการของเรา
ที่ผังหลังนู้นก็เอามาก็ได้
หลังไหนคะพี่กรณ์อ๋อหลังที่4ใช่ไหมคะ
ก็
เดี๋ยวพี่กรณ์ก็จะเริ่มทำหลังที่4ต่อ
อัดยา
น่าคลิปช็อตตรงนั้นน่ะไม่เล่นอะไรตรงนู้นน่ะตรงอิฐแดงครับ
เลยนะคะ ตรงไหนลูก
ถามโนติวนี่
อิฐแดง น่าเป็นพยานได้เกือบ
อะไรนะอะไรแดงๆอะไรแดงๆอ่ะเขาถามมัน
อะไรแดงๆนะลูก
แดง
อีแดงใช่ไหม
ผมหนีเขามาได้ติวอ่ะ
อันนี้ก็เป็นดาราประจำหน้าช่องนะคะ 2-3 คนนี้นะ ดาราประจำช่องกรชัยสร้างบ้านนะคะ อันนี้มาชมบรรยากาศนะคะ
เมื่อวาน
ว่าไงลูก
แบบลงคลิปอะไรไปแล้วพ่อ คลิปย่าปะที่พนักอะ
ไหนลูก
คลิปย่าคลิปช็อตอะ
อ๋อก็ยังเลย
โอ้คันเลยเมื่อวานอย่างคันอ่ะ
เดี๋ยวไปติดตามคลิปช็อตได้นะคะ
เมื่อวานก่อนอย่างคันครับผม
โอ้ เดี๋ยวมีคลิปช็อต3คนนะคะเฮฮาสนุกสนานนะคะ
ใช่ไหมพ่อ เฮฮาสนุกสนาน
เดี๋ยวพี่กรณ์จะทำการตีผังนะคะ
ส่วนใหญ่ผมเป็นคนคิดคอนเทนต์เองครับผม
โอ้เนตันเก่งมากเลยเป็นเจ้าของโครงการที่น่ารักมากเลย
แต่เขาอะก็คิดด้วยครับผม
อ๋อเขาใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อันนี้ก็ บ้านของเรานะคะอ่ะตรงนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน นะคะ หลังที่1นะคะ หลังที่2นะคะ ซึ่งยังว่างอยู่ และนี่ก็จะเป็นหลังที่3ของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะตีผังนะคะ หลังที่4ตรงจุดนี้นะคะ หลังที่4นะคะ ของเราอยู่ใกล้โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์นะคะ เลยไปก็เป็น CJ7 นะคะ สถานที่ราชการโรงพยาบาลนะคะเกาะจันทร์บ้านเราอยู่ใจกลางเมืองเลยนะคะสำหรับ บ้านเดี่ยวเกาะจันทร์ตรงนี้นะคะ
โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ครับ
ตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ข้างหลังสีเหลืองๆ
จะมีซอยข้างหลัง
โอ้ใจกลางเมืองนะ
นี่เลยซอยมา50 เมตร
โอ้ใกล้มากเลยค่ะพี่กรณ์ อันนี้ก็เป็นเจ้าของโครงการนะคะ เป็นทุกอย่าง เดี๋ยวพี่กรณ์จะตีผังนะคะ หลังที่4เราจะมาอัปเดตหน้างานนะคะ นี่เป็นบรรยากาศสดๆเลยนะคะสำหรับ บ้านเดี่ยวที่เกาะจันทร์ของเรานะคะ ที่สำคัญนะคะ ถนนเรากว้างมากๆเลยนะคะ ไม่ บ้านของเรานะคะ ก็คือใช้ถนน ก็คือไม่ต้องร่วมกับใครเลยนะคะ นี่ค่ะ ถนนส่วนตัวมากๆเลยนะคะ จะบอกว่าบ้านของเราก็คือ ยังว่างๆอยู่เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ นี่ก็จะให้มาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็นี่ที่สำคัญนะคะ พี่กรณ์ก็ทำ ที่น้องติวยืนอยู่นะคะทำที่กลับรถให้ด้วยนะคะโหน่ารักจริงๆเลย นี่คือที่กลับรถนะคะ ของโครงการเรานะคะ อันนี้ก็ มาดูช่างนะคะว่า ทำกันถึงไหนแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการเทปูนนะคะทำเสานะคะเพิ่งทำเป็น เสาหน้าบ้านของเรานะคะ ของแถมเยอะค่ะ และที่สำคัญนะคะของเราเป็น หลังคาแผ่นเรียบนะคะ สวยๆแบบนี้กันเลยนะคะ หลังคาแผ่นเรียบบ้านของเรานะคะ บ้านของเราเป็นบ้านเดี่ยว3ห้องนอน2ห้องน้ำนะคะ1ห้องครัวนะคะ ของแถม ว้าวๆเลยนะคะเยอะแยะมากมายนะคะ ที่สำคัญได้เจอเจ้าของโครงการแน่นอนเลยนะคะเจ้าของโครงการของเรามีมัน 2-3 ท่านนะคะ ซึ่งเป็นชายล้วนเลยนะคะ เจ้าของโครงการนะคะนี่จะมีเสื้อเขียวคนหนึ่งเสื้อขาวแล้วก็เสื้อน้ำเงินนะคะนี่ก็จะเป็นเจ้าของโครงการนะคะ อันนี้ที่เดินมาก็คือเจ้าของโครงการใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
โอ้ทำหน้าที่อะไรมั่งไหนสัมภาษณ์หน่อย ทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่อะไร เราอะ ทำอะไร
ดูครับ
ดูอะไรครับ ดูงานใช่ไหม
ครับ
โอ้ดูงาน ขายเองไหมเนี่ย
ไปเอกครับ
ขายเองด้วยแล้วเป็นเจ้าของด้วยไหม
ครับ
โอ้เป็นเจ้าของด้วยเหรอ ยึดหรือยังยึดหน้าที่พ่อหมดเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ ก็คือยึดหน้าที่พ่อหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ แล้วทำมานานยังครับ
นาน
ทำมานานแล้ว
ครับ
โอ้
จะ 2 ปี
ยึดตำแหน่งเลยไหม อะไรนะ ทำมากี่ปีนะ หลายปีแล้วมั้ง
ครับจะ2 ปี
แค่2 ปี <laughs> เพิ่งยึดมาได้2 ปีใช่ไหมแต่พ่อทำมานานแล้วนะ
ครับ
โอ้เพิ่งยึดมาได้2 ปีใช่ไหมโอเคเลย
อะไรเตียวคุณเรื่องอะไรอ่ะหมูอะไรอ่ะเตียว
โอ้ พี่ติวบอกว่าพี่ติวเป็นเจ้าของโครงการซึ่งยึดมา2 ปีแล้ว
อย่าไปเชื่อเขาครับ
โอ้แล้วนี่ต้นทำหน้าที่อะไร
จะขอ
ถ่ายคอนเทนต์
สายน้ำ
ถ่ายคอนเทนต์อย่างเดียวเลย
ไป
ถ่ายคอนเทนต์แล้วก็มาดูมั่งบางครั้ง
จะไปตัดหญ้าก่อ
โอ้น่ารักจริงๆใช่
ส่วนใหญ่นอน นอนแล้วก็ไปโรงเรียนอีกครับ
อ๋อไปโรงเรียนด้วยทำงานด้วยเหรอโอ้โหขยันจริงๆเลยลูกบ้านนี้
ห้องนอน
ทำไมขยันจัง
มาลืมไป
นี่โอเคนะคะ
เสาร์อาทิตย์ทำคอนเทนต์เต็มที่หน่อย
โอเคลูก นี่นะคะ บ้านของเรานะคะ อันนี้เราพามาชมการทำงานนะคะ ของช่างสดๆร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ ไฟลุกเลยนะคะร้อนๆ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อากาศนะคะ ดีมากๆเลยนะคะเป็นฝนตกนะคะ แล้วก็นี่บ้านของเรา สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เราใช้เป็นช่างมืออาชีพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าช่างนะคะ เป็นช่างมืออาชีพนะคะ มาทำงานนะคะ
นี่พี่พนัสใช่ไหมเนี่ย
นี่พี่กรณ์ก็กำลัง คุยกับช่างนะคะ แล้วก็มีเจ้าของโครงการน่ารักน่ารักนะคะ อันนี้เรามาดูบรรยากาศนะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศ บ้านของเรานะคะ ซึ่งอันนี้ก็เสร็จ 100% แล้วนะคะ
ตาแก่มาหลายวัน
เสร็จ 100% แล้วนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวของเรานะคะ เสร็จ 100% แล้วชัวร์แน่นอน อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่เราเสร็จสมบูรณ์แล้วบริเวณหน้าบ้านนะคะจัดสวนสวยๆให้เลย อันนี้เจ้าของโครงการมายิ้มหวานอยู่ตรงนี้เอายิ้มหวานหน่อยโอเค หวานมากๆเลย อันนี้ยึดมา2 ปีแล้วใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้ยึดมา2 ปีแล้ว อันนี้ก็คืออันนี้คุณพ่อนะยึดตำแหน่งนะคะ เจ้าของมา2 ปีแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณ หน้าบ้านนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่า
แล้วไปไหน
ของ อ๋อเรากำลังของขึ้นรถนะคะ เราจะไปทำความสะอาดอีกที่หนึ่งนะคะ <laughs> เราจะไปทำความสะอาดอีกที่หนึ่ง นี่หน้าบ้านของเราสวยแบบนี้เลย มีหนุ่มหล่อมายืน ส่งยิ้มหวานอุ้ยมีโรงจอดรถแถมให้นะคะอันนี้ แน่นอนเลยนะคะ
เอ้ยหลังกันครับ
อ๋อจอดได้2 คันด้วย
ครับ
จอดได้3 คันได้ไหม ได้ไหมครับ ครับ โอ้จอดได้3 คันอีกทำไมถึงแบบใจดีขนาดนี้เนี่ยเจ้าของโครงการคนนี้เนี่ย อันนี้ก็เป็นจ้าอันนี้ช่างมืออาชีพน่ารัก อันนี้ก็ จอดได้3 คัน4 คันเลยน้องติตั้นบอกจอดได้10 คันเลย ถ้ามีมอเตอร์ไซค์เยอะ
ครับครับ
ใช่ไหมพี่ตั้นเคยบอกว่าจอดได้10
ใช่ครับผม
คันนะคะ แถม
กอดใจมันหลังใหญ่อยู่แล้ว
อ๋อก็จะหลังใหญ่เนาะ
ครับผม
โอ้นิตันนี่น่ารักมากเลย เจ้าของโครงการนะคะตัวอ้วน
ฮะ
นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านนะคะ น้องติวฝากช่องหน่อยครับ
ตั้งตอนได้มากครับ
ฝากกดอะไรนะ
กดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับ
โอเค อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืม มาชมคลิปนะคะ มีคลิปเยอะแยะมากมายนะคะ เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณด้านนอกนะคะ บรรยากาศของเรานะคะ ตรงนี้เราสร้าง3หลังนะคะ แต่ว่ามีทั้งหมด4หลังด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย นิวตันน้องติว
บ๊ายบาย